เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มไปเรื่อยๆกัน สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะป้าแมวก็ กราบขอบคุณน้ำใจ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่มาช่วยน้อง ให้ทำมีโอกาสได้ค้าขายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นละ30 บาทเมื่อวานนี้หรือแม้บ้านคุณยายบัตรก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วย F บอนสี มานะโอ้ป้าแมว ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะก็คือ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ FC ขอบคุณแทนทุกท่านเลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวก็พามาชมบอนสี บ้านพี่นกน้อยนะคะนี่นะคะ พี่นกน้อยเขาจัดเป็นชุด จัดเป็น
เช็ด
เซตไว้นะคะมีอยู่สี่ชุดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะก่อนจะพาไป
ชม
ชมเป็นต้นเดี๋ยวป้าแมวพาเป็นชุดก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ ฝากเบอร์พี่นกน้อยนะคะ มีเบอร์เดียวนะ เบอร์นี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ช่อง YouTube ของพี่นกน้อยก็ อะไรบ้านนกน้อยนกน้อยบอนสีใช่ไหม
ใช่พี่เพิ่งจะเริ่มทำค่ะ
นะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
มีช่อง YouTube ของตัวเองเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะค่อยๆทำค่ะพี่แมว
จ้ะช่วยกดติดตามนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
อยากดู YouTube ของพี่นกน้อย ว่าพี่นกน้อยไลฟ์บอนสีอะไรบ้างก็ป้าแมวไม่ค่อยได้มาบ้านพี่นกน้อยบ่อยเนาะก็ อาทิตย์หนึ่งจะมาสักครั้งหนึ่ง FC ก็กดไปดูในช่อง YouTube นี้ได้นะคะ ว่าพี่นกน้อยไลฟ์ บอนสีอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม ซึ่งว่า คนยังติดตามน้อย
อืม
เหมือนกับตลาดเขายังไม่เปิดนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นกน้อยด้วยนะคะ
ใช่ จ้า
FC นะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนให้พี่นกน้อยด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนของป้าแมวบ้างนะคะ
<chuckles>
FC
จ้า
ค่ะ บอกต่อนะคะป้าแมวตลาดบอนสีนะ
จ้ะ
เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่เป็นชุดก่อนนะคะท่านผู้ชมเป็นชุดก่อนเนาะเริ่มมาชุดที่หนึ่งก่อนนะคะ ชุดละเท่าไหร่เอ่ย
มีสี่ชุดนะคะพี่แมวชุดละ350รวมส่งค่ะ
จ้ะ จ้ะ350 บาทรวมส่งนะคะ FC นี่มาชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีธาตุบางแก้วนะ
ค่ะ
ธาตุบางแก้วแล้วก็มีม้าแก้ว
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ท้าวสุรนารีค่ะพี่แมว
ท้าวสุรนารีนะคะ แล้วต้นนี้นะจ๊ะ
ค่ะ พระพันวษา
พระพันภาษานะคะไซส์ตั้งแม่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วต้นนี้ล่ะ
ค่ะ ทองอุไรค่ะพี่แมว
ทองอุไรนะคะชุดที่หนึ่งนะต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะ
ค่ะ ชุดที่สองมีศิลาหุ้มทอง
จ้ะ
ค่ะพี่แมว
ต้นนี้จ้ะ
ตอนนั้นเป็น ลูกไม้ ลูกไม้สวยค่ะ
จ้ะลูกไม้นะคะต้นนี้จ้ะ
แข็งแรงนะคะ ตอนนั้นเป็นโกเมนนะคะ
จ้ะโกเมนนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
โกเมนเนี่ยเขาจะคล้ายกับพระพันภาษาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ก้านเขาจะเป็นสีชมพู
อ๋อแล้วพันภาษาเขาก้านก็จะดำ
นะคะ สีแดง
ออกดำ
ออกดำๆแดงๆนะคะ
นี่นะคะ
จ้ะ
ส่วนโกเมนนี่นะคะท่าน FC นี่นะคะก้านชมพูนะคะ
ก้านชมพู ค่ะ
สังเกตก้านใบเอ๊ะป้าแมวพระพันภาษามันก็เหมือนกันเนาะนี่เดี๋ยวป้าแมวขออนุญาต
อือฮะ อืม จ้ะ
ยกต้นโกเมนมาดีกว่าเนาะนี่นะคะ
อือฮะ
FC จะได้ดูใกล้ๆกันนะ
ค่ะพี่แมว
นกน้อยวางตรงนี้
จ้ะจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมโกเมนกับพันภาษา
อ่า ดูที่
กระดูกใบไม่เหมือนกันนะคะ FC เห็นไหมคะใบเขาพังภาษาเขาจะ นี่นะคะ
อือฮึ
คุณนกจับเลยเนี่ยนะคะเห็นไหมไม่เหมือนกันนะนี่นะ
จ้า จ้ะ
สังเกตดีๆนะคะอันนี้ที่ป้าแมวถือเนี่ย
โกเมน
โกเมนจ้ะอันนี้เป็นพระพันภาษาดีนะคะ
พระพันวษา
เม็ด ในลายใบเขาก็ไม่เหมือนกันนะนี่นะคะนี่ก้านแดงนะจ๊ะ
ค่ะ
โกเมนคือก้านแดงจ้ะพระพันภาษาเขาจะก้านออกดำนะคะนี่นะดำแต่ว่าดำไม่สนิทนะคะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
ค่ะมามีโกเมนแล้วค่ะมีโกเมนแล้วก็ต้นต่อไปจ้ะ
ค่ะ ต้นต่อไปนั้นนพเก้าหน้าแดงค่ะพี่แมว
จากนพเก้าหน้าแดงนะคะแล้วต้นนี้นะจ๊ะ
อันนั้นสีมรกตค่ะพี่แมว
สีมรกตนะคะต้นนี้นะอยู่ชุดที่2นะคะท่านผู้ชมมี5กระถางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
350
350รวมส่งค่ะ
ส่งพร้อมส่งนะคะไม่มีอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอนก็
350
350ปลายทางก็350
ใช่ค่ะ
นะนี่นะคะ ต่อมาเป็นชุดที่3จ้ะ
อันนี้เป็นชุดที่3นะคะพี่แมวอันนี้
จ้ะ ต้นนี้ก่อนจ้ะ
องค์หญิงอนัญญา
จ้ะ
นะคะ
มีธาตุบางแก้ว
มีท่าบางแก้วสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยจ้ะต้นนี้จ้ะ
ตอนนั้นก็โกเมน
โกเมนเหมือนกันนะจ๊ะมาต้นนี้ต้นหนึ่ง
ค่ะ เพชรติวานนท์
เพชรติวานนท์ค่ะนี่นะคะชื่อชุดที่3นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
มาชุดที่4จ้ะต้นนี้ค่ะ
รัตนบุรีค่ะพี่แมว
รัตนบุรีต้นนี้จ้ะ
ค่ะ เมืองใหม่แผลง
เมืองใหม่แผงนะคะต้นนี้ค่ะ
อันนี้อะไรปีกินนารี
ปีกินนารีแล้วก็มีม้าแก้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เพชรติวานนท์เหมือนกัน
และ เพชรติวานนท์นะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่นกน้อยจัดมา4ชุดนะคะ FC จัดมา4 ชุดเนาะ
ค่ะ มี4 เซตนะคะ
4เซตนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะชุดที่
350ค่ะ
4ชุดที่4นะคะนี่นะชุดที่4ชุดที่3นะคะนี่คือชุดที่3นะคะ ชุดที่1นะคะแต่ว่าแมวแช่ไว้ให้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะ
อือฮึ
ชุดที่1แล้วด้านนี้ชุดที่2จ้ะนี่นะคะมี4ชุดจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวป้าแมวมาดูพามาดูที่ ต้นไม้ขายเป็นกระถางละนะจ๊ะ แล้วส่วนเป็นกระถางละนี่ค่าส่งเท่าไหร่จ๊ะ
ค่าส่งโอนนะคะ50 บาทแล้วก็ปลายทาง70 บาทค่ะพี่แมว
โอน50ไปทาง70 บาทเอามาเพชร 7สีจ้ะมีด่างปลายมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะเพชร7 สีให้150
นี่นะคะ
บาทค่ะ
150 บาทนะคะกัดสีเม็ดเต็มมาแล้วนะนี่ 150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ150
มี 3
บาทนะจ๊ะมีด่างมาแล้วนะคะนี่นะเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนเป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
FC นี่นะคะเพชร7สีนะคะ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่ๆแล้วนะคะมีมา3กระถางจ้ะ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้จ้ะ
มนต์สวรรค์ค่ะพี่
จ้ะ
มนต์สวรรค์100 บาท
100 บาทนะคะ
ค่ะพี่แมว
ต่อด้านนี้เลย
อันนั้น รัตนาธิเบศ
จ้ะ
รัตนาธิเบศจะกัดสีออกเป็นสีชมพูตรงกลางนะคะจะค่อยๆกัดออกไปเนาะ
จ้ะนี่นะคะ
ค่ะ
กัดแบบนี้
ค่ะเป็นไม้เก่านะคะ150
จ้ะ
บาทค่ะ
150 บาทด้านนี้จ้ะ
ค่ะอันนี้พลักษ์ค่ะ
พลักนะจ๊ะมีอยู่ 2กระถางจ้ะ
ค่ะ แล้วก็3กระถางนี้
อ๋อ3 กระถางนี้เนาะ
ค่ะ
สวยๆนะคะพลักเท่าไหร่เอ่ย
พลักษ์ให้100 บาทค่ะพี่แมว
100 บาทต่อมาต้นนี้จ้ะ
ค่ะ เสน่หา
จ้ะเสน่หา
ค่ะเสน่หาวันนี้นะคะเหลือกระถางเดียวให้100 บาทจ้ะ
100 บาทจ้ะต้นนี้จ้ะ
อิงฟ้าค่ะพี่แมว
จ้ะ
อิงฟ้า150 บาท
ชมพูทวีปจ้ะ
ชมพูทวีปให้กระถางละ150ค่ะวันนี้
150ไซส์ใหญ่ๆป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะชมพูทวีป
ค่ะ จ้ะ
ต่อมาด้านนี้จ้า
นารีบูรพาค่ะ
จ้า
นารีบูรพา สองต้นแรก
เอาตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก่อน
จะ ต้นนี้นะคะ
จ้า
200ค่ะพี่แมว
ตัวนี้200 บาทนะคะท่านผู้ชมกัดจนเต็มใบแล้วนะคะ
ค่ะ เต็มใบละ จ้ะ ต้นนี้ก็200บาทค่ะพี่แมว
ต้นนี้ 200 บาทนะคะแต่ทางนี้ก็200ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
มี3กระถาง
สีเทพอัปสรา
เทพอัศรานะคะต้น150ค่ะ
ต้นนี้ใช่ไหมต้นนี้เท่าไหร่
ใช่150พี่แมว
150มี 2ต้นนะ
ค่ะ ต้นใน100ค่ะ
ต้นใน100 บาทนะคะ FC มีด่างน้อยคือด่างน้อยขายให้100ถ้าด่างมาก150
ค่ะ ใช่
บาทโอ้โหสวยเลยนะคะสวยมากนะ
<chuckles> สวยเลยค่ะค่ะ
จ้ะมาด้านนี้จ้า
เจ้าพระยาน้ำหมื่นเนาะ
จ้า
ค่ะกระถางละ150ค่ะ
อันนี้เหมือนอสงไขยเลยนะคะนี่มีป้ายมานะเจ้าพญานาหมื่นนะคะท่านผู้ชม
อือฮึ ค่ะ
กระถางละ150 บาท
มี3นะคะ
มี3กระถางจ้ะ
ค่ะ ขุมทอง
จ้ะ
150บาทค่ะพี่แมว
150 บาทเอาต้นในจ้ะ
ค่ะ คุณหญิง
จ้ะ
100บาทค่ะ
100 บาทจ้ะมาด้านนี้จ้ะ
ค่ะ ด้านนี้วันนี้เอาไม้เก่ามาฝากกันเนาะ
จ้ะ
ปานตะวันค่ะพี่
บานตะวันจ้ะ
ปานตะวันกระถางละ200บาทค่ะ
200 บาทนะคะปานตะวันนะ 200 บาทจ้ะ
ค่ะปานตะวันค่ะ ค่ะ อันนี้2กระถางต่อมานะคะเป็นนิลเพชรค่ะพี่
อันเนี้ย
ใช่เนี่ยนิลเพชรนะคะ
นิลเพชรนะคะนี่นะคะ
นิลเพชรนะคะ
จ้ะ
ให้150บาท
จ้ะ นิลเพชร
ค่ะ
มี2กระถางเนาะ
ค่ะ2กระถาง
จ้ะแล้วนี่อะไร
และ พรพระร่วงค่ะพี่แมว
พรพระล่วงจ้ะ
พรพระร่วง200บาทค่ะ
200 บาทมี2กระถางนะคะนี่นะคะ
ค่ะเป็นไม้เก่าสาย dark เนาะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
สาย dark สายดำๆอันนี้เป็นนารีสยามค่ะ
จ้ะ
นารีสยาม ให้ไป150บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ สวยๆเลยนะคะนารีสยามนะ
ค่ะมี2 กระถาง
มี2 กระถางจ้ะนี่กาบสวยมากจ้ะ
ค่ะ ต่อมาเป็นบอนกาบชื่อพรพนา 150บาทค่ะ
จ้ะ 150 บาทนี่เป็นบอนเก่านะคะ
ค่ะพรพนา
เป็น คุณครูเดี๋ยวนี้ท่านเสียไปแล้วนะคะกับอันนี้นะพรพนา 150 บาทนะคะเป็นบอนเก่าแล้วหายากมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ได้มาต้นเดียวแล้วก็ต่อมาเป็นบอนกาบดาราพันธ์
จ้ะ
150บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ
ต่อมาต้นนี้จ้ะ
ต่อกันที่นางรากสดแต่ว่าเป็นแยกหน่อนะคะ2ต้นนี้ นางรากสดหนูให้กระถางละ300บาทค่ะ
300 บาทนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะนางรากสดป้ายสวยๆเลยมี3กระถางจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
ต้นนั้นก็เป็นไม้เก่านะคะมีอยู่กระถางเดียวชื่อเอกชัย
จ้ะ จ้ะ
เอกชัยก็วันนี้ให้ไป150บาทค่ะ
150 บาทนะคะเอกชัยจ้ะ
ค่ะต่อมาเป็นหนุมานขัดสมาธิ150บาทจ้ะ
จ้ะนี่นะคะขัดสมาธิ
ค่ะ
150 บาทศิลาหุ้มทอง
ค่ะ ค่ะศิลาหุ้มทองกระถางใน150ค่ะพี่
150 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ทางด้านนอกๆนี้จะขอ200บาทค่ะ
200 บาทไซส์ใหญ่หน่อยนะคะไซส์โตใหญ่ตั้งแม่แล้วนะ
ค่ะ หน้าจดทะเบียน
ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้เป็นสายพระเนตรค่ะพี่แมว
จ้า
จะค่อยๆกัดสีเนาะสายพระเนตรพอกัดสีเต็มใบจะแดงสวยมากนะคะ
ค่ะ จ้า จ้า
วันนี้ให้150 บาททุกกระถางค่ะ
จ้ะ150 บาททุกกระถางนะคะ FC นี่นะคะโอ้ยสวยๆเลยนะคะสายพระเนตรถ้ากัดสีมันจะสวยมากนะจ๊ะ
สวยมากๆอันนี้
ต้นนี้จ้า
สาวนครสวรรค์
จ้า
สาวนครสวรรค์กระถางนี้ให้300 บาทจ้า
จ้าสาวนครสวรรค์สวยมากนะคะเป็นบอนใบกลมนะคะท่านผู้ชมนี่นะ300 บาทจ้ะ
สาวนครสวรรค์จ้ะ
จ้ะ นพเก้า
นพเก้าหน้าแดง150 บาททุกกระถางค่ะ
150 บาททุกกระถางนะคะข้างในนั่นคืออะไร
เหมือนกันค่ะพี่
นพเก้าหน้าแดงนะ
ใช่แต่ว่าเป็นทรงใบยาวๆเรียวๆแหลม
จ้ะนี่นะคะเป็นบอนป้ายนะคะนพเก้าหน้าแดงนะ
แล้วก็ ใช่ ค่ะมีแดงมีผสม
จ้ะ มาต้นนี้จ้า
อันนี้เรียกว่าปู่เมฆค่ะพี่แมว
จ้ะปู่เมฆ
จ้ะ ปู่เมฆให้กระถางละ150 บาทจ้ะ มีอยู่3กระถาง
จ้าด้านนี้ปู่เมฆค่ะ
ค่ะปู่เมฆ150 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ 150 บาทนะคะมี3กระถางนะจ๊ะปู่เมฆนะ
ค่ะ จ้ะ
ต้นนี้จ้ะ
ต้นนั้นหมอจินดา150 บาทเหมือนกันจ้ะ
จ้ะด้านในจ้ะ
และนั้นทรัพย์พูนผลแต่ว่าลุ้นนะคะ
จ้ะ
150 บาท
150 บาท
ค่ะ ต่อมาเป็นบางใหญ่ค่ะพี่แมวมี3กระถาง
จ้ะ จ้ะมี 3กระถางนะคะ
จ้ะ ค่ะ150 บาทเช่นเดียวกันจ้า
จ้ะ 150 บาทนะคะ FC นี่นะคะ
จ้ะ
สูงไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะเปลี่ยนกระถางได้ทุกต้นนะจ๊ะไปถึงแล้วนะ
ค่ะ
นี่นะคะ ต่อมาเป็นขุนไก่จ้ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ
ค่ะวันนี้ให้150 บาทค่ะพี่แมวมีอยู่กระถางเดียว
จ้ะ 150 บาท โอ้ยหงดารุณกัดสีสวยมาก
หงดารุณ
จ้ะ
150 บาท
150 บาทจ้ะต้นนี้ล่ะ
จ้า อันนั้นก็หงดารุณเหมือนกัน
หงดารุณเนาะ
ค่ะสีกำลังจะมาค่ะอันนั้น
สีกำลังจะมาสวยมากนะคะต้นนี้นะ
ไซส์ใหญ่
ไม่ทิ้งใบเลยนะคะ
ค่ะ พรมณีค่ะพี่
จ้ะ
พรมณีมี3กระถางเนาะ
จ้ะ
ให้กระถางละ200 บาท
200 บาทนะคะ FC พรมณีนะ
ค่ะ
ต่อมาเป็นธาตุบางแก้วไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะโอ้โหสวยมากเท่าไหร่เอ่ย
ให้ ไทยบางแก้วถ้าบางแก้วนะคะกระถางนี้
จ้ะ
นะคะลุงน้อยให้250
250 บาท
จ้ะแล้วก็อีก3กระถาง
จ้ะ
300ค่ะพี่พร้อมเปลี่ยนกระถาง6นะ
จ้ะ ไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ
ค่ะ
FC นี่นะคะ300
ใช่
บาทมี250 บาทคือกระถางเดียวนะจ๊ะนอกนั้น300 บาททุกกระถางจ้ะ
ใช่ ค่ะ
มาด้านนี้จะเป็นพุ่มเลย
ขุนม้าชนะศึก
ชื่ออะไร ขุนม้าชนะศึกจ้ะ
ค่ะวันนี้ให้ไป150 บาทจ้ะ
150 บาทนะคะขุนม้าชนะศึก
ค่ะ
จ้ะด้านนี้จ้ะ
เบญจรงค์น้ำทอง
จ้ะ
200ค่ะพี่แมว
200 บาท
ค่ะ อันนี้ตุ๊กแกก้านดำ
จ้ะ
180 บาท
180 บาทสวยๆเลยนะคะโอ้สายโตแล้ว180 บาท
ตุ๊กแกก้านดำ
มี 2กระถางจ้ะ
จ้า
ต้นนี้ค่ะ
ลูกไม้เมล็ดค่ะพี่แมว
จ้ะ
150 บาท
150 บาทนะคะ FC
ค่ะ
ต่อมาต้นนี้ค่ะ
ต้นนั้นเป็นธาตุบางแก้วแผลง
ค่ะ
100 บาท
100 บาทมี 2 กระถางจ้ะ
มี 2 ใช่ค่ะ
ต้นนี้
พญานาคราชค่ะพี่แมว
จ้ะ
200 บาทจ้ะ
200 บาท
จ้ะ เมืองใหม่
จ้ะ
ค่ะเมืองใหม่150 บาทจ้ะ
150 บาทมี2กระถางนะคะ
ค่ะ
ต้นนี้นะคะเนี่ย
ลูกไม้
จ้ะ
ลูกไม้เหมือนกันนะคะ150 บาทค่ะพี่แมว
อ้าวกัดสีสวยๆนะคะ
ค่ะ
ลูกไม้ต้นนี้น่าจะมีชื่อพี่นกน้อยลองไปหาชื่อดูนะป้าแมวจำไม่ได้จริงๆเขามีชื่อจ้ะ
อืม สวยเนาะ
จ้ะ
แล้วก็
สวยๆ
จ้ะ
ต้นนี้เท้าลำไพ
เท้ารำไพ
จ้ะ
ป้ายนะคะ150 บาท
จ้ะโอ้ต้นนี้ยิ่งสวยเลยค่ะท่านผู้ชมมี2ต้นด้วยนะคะนี่นะ
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
บันดาลทรัพย์
จ้ะสวยมาก
ฟอร์ม อย่างนี้เรียกฟอร์มกอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฟอร์มกอจ้ะ
ค่ะวันนี้ให้150 บาท
โอ้ FC
มีสองต้นจ้ะ
สวยมากรีบ F เลยนะคะมี2 ต้น
<laughs> หลอดก็มาแล้ว
ถือว่าถูกมากนะคะไปตั้งฟอร์มกอสวยเลยนะคะเล่มใบเสมอกันเป๊ะเลยนะคะนี่นะ
อ่าหลอดก็มาค่ะหลอดใหม่มาแล้ว
ชินบัญชรจ้ะ
ชินน้ำมันชรวันนี้ให้ราคาพิเศษ150ทุกต้นค่ะ
จ้ะ 150 บาทกัดสีมาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะนี่โอ้โหสวยมากจ้ะ
จ้าชินน้ำมันชร
สวยจริงๆนะชินบัญชรเป็นบอนเก่าบอนโบราณจ้ะ
อือฮึ
ด้านนี้จ้ะ
ค่ะพี่แมวอันนั้นเป็นหริพูนชัยแผง
นก ฮาริบุญชัยเหรอมันเขาเหมือนนกสดายุเลยเนาะ
ค่ะแผงนะคะพี่เนี่ย
จ้ะ
เขาจะแผงมีสองกระถาง
จ้ะ
ให้กระถางละ100ค่ะ
กระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ใช่ แล้วก็อันนี้เมืองใหม่แผงเหมือนกันให้100
จ้ะ
บาทค่ะพี่แมว
100 บาท
จ้ะ
นี่เป็นบอนสีบ้านพี่นกน้อยนะคะ FC โอ้โหวันนี้ สวยๆเลยนะคะสวยทุกต้น แล้วไซส์ตั้งแม่ทุกต้นนะคะท่านผู้ชมไซส์ตั้งแม่ทุกต้นเลยเนาะราคาไม่แพงนะคะวันนี้นะ
ค่ะ
ค่ะป้าแมวก็ขอฝากบอนสีสวยๆของพี่นกน้อยแล้วก็เป็นไม้โบราณนะคะป้าแมวชอบต้นนี้นะคะ FC เดี๋ยวจะไปหาสักต้นหนึ่งก็ <laughs> ให้ FC F ก็ F ไปก่อนนะคะในต้นนี้นะต้นนี้เป็นบอนเก่าค่ะบอนเก่าหายากนะคะพรพนาเป็นคุณครูผู้หญิงนะคะเป็นบอนกาบนะคะเมื่อวานนี้ป้าแมวก็ได้ติดตาม
พรพนา
คลิปของ คุณไอแลนด์นะคุณไอแลนด์ใช่ไหม
ไอซ์แลนด์เหรอ
ถ้าพูดผิดก็ ขอประทานโทษใน ณที่นี้ด้วยเนาะเพราะป้าแมวก็ ไอแลนด์พาเที่ยวหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
ถ้าป้าแมวพูดผิดก็ขออภัยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ได้ไปดูคลิปเขาอยู่ว่าต้นนี้คือเป็นต้นของชื่อเป็นชื่อแทนคุณครูนะคะ
อืมพอดีเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นบอนกาบ
ค่ะ
เขาให้มีบอนกาบหลายชื่อนะคะหลายต้นที่ป้าแมวจำได้นะแต่ว่าจำชื่อของครูพรพนาท่านเสียไปนานแล้ว
อืม
นี่นะคะ FC น่าเก็บแล้วต้นนี้อีกต้นหนึ่งชื่ออะไรเอ่ย
เอกชัยค่ะพี่แมวในกระบวนเก่าใช่
ใช่ใช่นี่เป็นบอนเก่าใช่จ้ะแล้วต้นนู้นนะดำๆอ่ะ
ต้นนั้นก็คือปานตะวัน
ปาตะวันก็ชื่อเพราะนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นไม้เก่า
นี่นะคะวันนี้พี่นกน้อยก็มีบอนเก่า
อือฮึ
หลากหลายสายพันธุ์สายพระเนตรอย่างเงี้ยป้าแมวก็ชอบ
อืมสวยค่ะ
นะคะ FC อ่ะ ก็วันนี้ให้ FC มา F บอนกันนะคะ F บอนสวยๆไว้ชื่นชมกันเนาะ
จ้ะ
สวยๆหลายต้นเลยต้นนี้ป้าแมวก็ชอบเนี่ยพี่นกน้อยมันจะกัดสีสวยมากนะ
พรพระร่วงค่ะพี่ใช่
เนี่ยสวยมากเขาจะเป็นสายดำสาย dark นี่นะคะท่านผู้ชม
อืม เข้ม
ค่ะป้าแมวขอฝากเบอร์พี่นกน้อยนะคะ FC อ๋อก่อนจะจบคลิป มีพี่ท่านหนึ่งขอเอ่ยนามนะคะ พี่อมพรเนาะพี่อมพรบอกป้าแมวบอกว่า ท่านที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะ ให้ใช้ กระชายปั่นกับใบโหระพานะคะท่านผู้ชม
อืม
สมมติว่าเราเอากระชายครึ่งโลใบโหระพาก็ต้องครึ่งโลนะคะ ปั่น นะคะยังไงท่านผู้ชม FC สนใจ โทรมาหาป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะให้เบอร์โทรไปถามพี่อมพรนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่ สำหรับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ FC ใช่คือเป็นยา
เป็นเคล็ดลับ เคล็ดลับแล้วบอกต่อกัน
ดีๆ เป็นบอกต่อกันเพราะว่าคนเรามีความรู้แบบที่เคยหายมาแล้วอ่ะ
ค่ะ แบบไทยๆใช่ไหมพี่
ก็อยากบอกต่อให้ทุกคนได้กินได้หายนะพี่นกน้อยนะ
อืม ใช่ค่ะใช่
อันนี้ พี่อมพรจะมี การวิธีแนะนำการวิธีการกินดีกว่าป้าแมวนี่พี่อมพรฝากมาบอกนะคะท่านผู้ชมก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะ FC ก็เป็นการกระตุ้น เลือดในร่างกายเรานะคะ ที่ป้าแมวจำได้นะ
อืมให้หมุนเวียนนะพี่
เป็นทำให้เป็นเลือดหมุนเวียนนะคะท่านผู้ชมจ๋าก็ลองทำดูหรือโทรมาหาป้าแมวได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวจะให้เบอร์พี่อมพรไปสอบถามกันดูนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีท่านก็บอกว่า ถ้าไม่ใช้กระชายก็ใช้โหระพาอย่างเดียวก็ได้พี่นกน้อย
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่หาง่ายๆสำหรับบ้านเราเนาะ
ค่ะเป็นสมุนไพร
ใช่ค่ะป้าแมวก็ขอจบคลิปนี้ไปกับบอนสีสวยๆของพี่นกน้อยนะคะ FC ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับบอนสีสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ